ผมก็จะมาเล่นเกม Shogun Total War สอง Fall of the Samurai นะครับสำหรับในสถานการณ์ในครั้งนี้นะฮะเราโดนโจมตีนะครับผมโดย clan ซากะนะครับนำโดยเดชิบานะโมชิ อากินะครับก็มีจำนวนกำลังพลอยู่ที่ สามพันสองร้อย นาย แล้วก็กำลังเสริมอีก แปดร้อย นาย ก็รวมๆแล้ว สี่พัน นาย มากกว่าเราหนึ่งเท่านะจำนวนกำลังพลของเรามี สองพันหนึ่งร้อย กว่านายนะครับผมแล้วก็ผู้นำในกองพันของเราในครั้งนี้ไม่มีนายพลนะครับจะเป็นผู้นำก็เป็นพลปืนใหญ่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราจะชนะศึกในครั้งนี้หรือไม่นะครับเออแล้วก็สำหรับฝั่งศัตรูก็จะมีเอ่อทหารเรือคอย support ด้วยนะครับ เลือกตอนฝนตกด้วยฮะ คือ มันฉลาดจริงเลยหรือว่ามันสุ่มก็ไม่รู้คือเลือกตอนฝนตกเรา จะเออเรามีแต่พลปืนล้วนครับแล้วมันยิงไม่ค่อยได้อะ เดินปืนจะ ลำบากครับยิงปืนลำบาก อืม คือถ้าผมเลือกซุ่มในป่านี้ ระยะมันก็แคบเนาะ ผมจะเอาตรงนี้ก่อน เตรียมซุ่มในป่าสักสองคนสองสองกองพันนะครับมาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ตีเป็นมุมฉากยาวอย่างนี้โอเค ประมาณโหมันยาวไปเว้ย เอาเท่าที่ได้ก่อน แล้วก็ ปืนใหญ่ อันนี้จะเป็นผู้นำเรานะฮะผู้นำกองทัพ ก็ไว้ตรงนี้ โอเค ไว้บนเนินสูง ประมาณนี้โอเคกดเริ่มเลยครับ
Today, sir, we defend.
ไปซุ่มในป่าครับ <coughs> มันมี ระยะประชิดค่อนข้างเยอะนะพลหอกนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะยิง ไม่ให้เข้าระยะประชิดก่อนได้ก็น่าจะเป็นต่อมั้งครับเพราะว่า พลปืนของเราเนี่ยคือเก่งกว่านะครับ เรามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการฝึกฝนนะฮะใช้คุกเข่าแถวหน้านะครับ แล้วแถวสองก็ยิงข้ามหัวเพื่อนไปได้ มันทำให้แบบ ความเสียหายคูณสองเท่าครับ ดูก่อนว่ายังไง กำลังเสริมมันมาแล้วแปดร้อยกว่านายตรงนี้ อืม ตอนแรกผมว่ามั่นใจว่าน่าจะชนะอยู่นะที่อัดคลิปนี้นะแต่ว่ามันมาเลิกตอนฝนตกเนี่ยอันนี้คือเรื่องใหญ่เลย คุกเข่าเลยครับ แล้วก็ แล้วก็ที่ผมกังวลก็คือทหารเรือ เนี่ยน่ากลัวเลย คือ ทหารเรือถ้ามันยิงมานี่คือเราเราก็รู้แหละว่ามันยิงมาตรงไหนนะฮะเพราะว่ามันจะยิงธนูไฟมาก่อนเพื่อชี้เป้าแต่ทีนี้คือต้องเสียรูปรูปขบวนในในการหนี หนีกระสุนปืนใหญ่ทหารเรือนะ อืม เออเดี๋ยวนะ ผมเสียวมันขนาบข้างอะเดี๋ยวนะ เพราะฉะนั้น ต้องงี้ ต้องมีตั้งรับบ้างครับ แล้วตรงนี้เอ๊ะมันมาเร็วมากมันมาเร็วมากมันมาเร็วมาก มันวิ่งมาเร็วจังวะ โอ้โหมันรีบรีบมาตั้งขบวนเลยเว้ย ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Oh my god เดี๋ยวมันมากันเร็วจริง นี่คุกเข่าเลย
Sir, naval bombardment threatens your troops.
โอ้โหตรงนี้ผมหนีไม่รอด ตรงนี้เดี๋ยวถอยมาก่อนเลย ไอ้ตรงนี้โดนแน่ จริงเลย เฮ้ยมันเอาพลปืนมาประชิดเลยเหรอ โดนไหม ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดนเยี่ยม อืมห้าวดีนักฮะส่งพลปืนมาระยะประชิดอะ เราตั้งตัวแทบไม่ทันเลย ช่วยหน่อย เฮ้ยเพิ่งใจอย่าเพิ่งขวัญเสียสิอย่าเพิ่งขวัญเสีย อ่ะเราจะจัดการไปทีละปอกก่อนดีกว่าเราตั้งแนวตรงนี้ก่อนเพื่อจัดการกองพันตรงนี้ ส่วน ปืนใหญ่เราลืมสั่งยิงเลยว่ะ สั่งยิงไปก่อน อืม มันมีมากกว่า สี่พัน นาย อืม ไม่ค่อยไหว ตั้งขบวนตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาละ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้ว ขนาบข้างเลย มันไปเน้นส่วนฝั่งขวาซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเรา นี่นี่นี่ก่อน ส่วนตรงนี้ เรารีบ ขนาบข้างครับ ขนาบข้างเลยขนาบข้างเลย โอ้โหตั้งขบวนช้ามาก อันนี้จะถูกเพื่อนยิงกันเองนะแต่ไม่เป็นไรเราต้องยอมครับ โอเคได้ระยะยิงแล้วตั้งขบวน บุกเขายิง ติดเนินตรงนี้ไว้ได้กองพันนี้อยู่ได้ไม่เป็นไร อันนี้ยิงไม่ค่อยได้ติดเนิน อืม รีบเคลียร์ไป โอ้โหเสียไปเสียดายมากเลยมันขวัญกระเจิงขนาดนี้เลยอะ ตรงนี้ครับ โอ้ยขวัญกระเจิงง่ายมาก ตั้งขบวนใหม่ตั้งขบวนใหม่ ใช้ฐานมา
Their general has fallen.
โอเคครับนายพลมันตาย อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีเราอาจจะชนะก็ได้ครับอันนี้ตึงตรงนี้ไว้ล่อมันไว้ก่อนสองกองพันกับอีกหนึ่งกองพันนี้ก็คุ้มอยู่ ตรงนี้แตกกระเจิง มา จริงๆนี่ถ้าไม่ใช่ฝนตกนี่คือผมว่า มันง่ายกว่าดีนะ เสียดายคือเรายิงปืนไม่ค่อยออก เดี๋ยวเพิ่งขวางกระเจิงซิ คือมันมีนายพลสองคนนะครับ มันตายไปแล้วคนหนึ่ง โอ้ยตัวนี้โหคุ้มมากอ่ะตึงไปสามสามกองพันครับ คุ้มมากคุ้มมากโอ้มันมาผสมกำลังเสริมมา ตึงไว้ โอ้ยปืนใหญ่เรา สงบสุขจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงนี่เลย support เลยโอ้โอเคเยี่ยม เอ้ยชนะเฉยครับ โอเคครับเยี่ยมเลย โอ้โหรอดมาได้แบบฟลุกๆคือ เปิดมาเจอฝนตกนี่คือผม แต่เราชนะแล้วครับ อันนี้เป็นกองทัพสำคัญด้วยนะฮะ โอเคครับผมหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ